อ้าวทำอะไรหรอ
กำลังแกะขนมสวัสดีนะครับทุกคน แกะยากจังวะเทออกมาเลยแล้วกัน เอ๊ะ
มีอะไรมั่งเดี๋ยวจะให้แนะนำให้ดูนะ
เป็นอย่างนี้
นี่นะคะทุกคน
เป็นสีแดงนะฮะเลขเลขคือสีอะไรตากล้อง
สีแดง
สีแดงต้อง นี่จะจะมีอันอื่นอีกนะน้องๆนี่ สีอะไร green
เอ้ย ไม่ใช่ yellow
yellow สีส้ม
ทำไมต้องขยับมือด้วย
นี่มันก็มันใช่ yellow เหรอ มันไม่ใช่นะ
yellow เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยน้องๆคอมเมนต์เลยว่ามันเป็น yellow หรือเปล่า อ่ะอันต่อไปอันต่อไป
ลุงมันสะท้อนแสงก่อนเนี่ย
อือฮึ
มันใช่เหรอ
ก็มันเป็นสีเหลืองสะท้อนแสงไง ต่อไปอันต่อไป
นี่
อันต่อไปนะ
black ถ้ามีถ้ามี pink ก็คงจะเป็น black pink แล้วนะ
Blackpink in your area
เอ้ยอย่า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 เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นี่นี่นี่
แต่เรา น้องนี่
สีดำ
black สีดำ
อันต่อไปครับ สีอะไร ดูซิจำได้ไหมว่าแนะนำสีอะไรไป เอ้ย
white white สีขาวฮะ
นี่นะฮะ
เอาอ่ะเดี๋ยวเอาสีไว้ด้านบนเลยว่าแต่ละอันเราจะเอาไหนดีอันนี้ก็ไข่แล้วกันนะ ส่วนอันนี้อะไรตากล้องอันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้
ไหน อันนี้เหรอ
เนี่ยอันนี้แหละ
น่าจะเป็นแซลมอนนะ นี่นะฮะ เออ อยู่ในนี่
นี่เป็นผงอาหารนะฮะ
นี่ มันเป็นรสผลไม้หลายอย่างเลยนะ
นี่
นี่
เป็นผลรสผลไม้รวม
เนี่ยมีอะไรมั่งก็ไม่รู้อ่ะ นี่นะฮะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย
นี่
กินได้ไหมอ่ะ
จะว่าเฮ้ยอย่ากินนะ
<laughs>
จะว่าไปนี่มันเหมือนเออสมองคนปะเนี่ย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 ก้อนนั้นเนี่ย
ไหนไหน ไหนอ่ะ
มันสมองคนปะไป
<laughs> เออ กินได้ไงอ่ะ <laughs> อันดับนี่นะฮะ
สามสอง หนึ่ง
อันดับแรกนะทุกคนเขาบอกว่า
เดี๋ยวเราจะเรียงสีไว้ก่อนนะ
เนี่ย เออ เดี๋ยว
มันเป็นวงกลมอะไร
เขาบอกว่าให้แบ่งสีขาวออกมา
น้องๆเห็นชัดใช่ปะ
หนึ่งก้อนนะฮะ ขนาดเท่าไอ้วงกลมอันนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ย
นี่นะไม่อายัง
<laughs> สีเขียวนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะสีขาวกัน
กินได้ด้วยนะ
อ่ะ
อยากลอง
ได้เวลา
ก็ไปซื้อมาทำใหม่
เจมเวทมนต์แล้ว อ่ะ ทำอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดอ่ะสามสองหนึ่ง
ไม่จ่าย นี่นะคะน้องๆแกะมาเลย
นี่ อู้ เจมดมนี้กลิ่นมันเป็นไงอ่ะ
กินเหมือนลูกอม
ไหนดมนี่
ลูกอมสิ ลองดม
ดมอ่ะ เออแปลก <laughs>
คือไม่ค่อยเหมาะกับ
เดี๋ยวเราก็จะให้น้องเจมนะ
กินนะ
แกะอันเนี้ยทั้งหมดเลย
อ่ะ เอาวางเลย
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
เขาจะ อะไร
เดี๋ยว นี่
เอา
อ่ะทุกคนเดี๋ยวน้องเจมส์ก็จะเสกเวทมนต์นะฮะ
นี่แน่แน่นี่แน่
นี
นี่
่
มาแล้วนะนี่นี่นี่
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ
นี่นะนี่
แบ่งสีขาวก่อนดิ แบ่งสีขาวก่อน
เอาสีขาวเอาสีขาว เอาแล้วจะแกะออกมายังไงกินก่อนได้ไหมเนี่ยหิวแล้วดิ
เขาบอกว่าให้แบ่งออกมาเป็นก้อนแบบนี้นะ นี่สีเขียวแบบนี้เลยนะคะทุกคน
ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็แค่นี้
เอาเอาเอาหยิบอันนี้ออกมาดิ หยิบได้ไหม
อันนี้แค่บีบออกมา
เอาบีบออกมาเลยบีบออกมาบีบออกมาเป็นก้อนเล็กๆ
ได้แค่ก้อนอย่างเงี้ยลองจิ้มก่อน
<laughs> เจมส์ เจมส์จิ้มไปทำไมอ่ะ
ขอลองกินก่อน
เป็นไงมั่ง
ไม่มีรสชาติเลย
อืม เดี๋ยวเราต้องแบ่งนะ ไม่งั้นเจมส์จะกินหมดก่อน เดี๋ยวเราจะเป็นคนแบ่งเอง
ก็ อร่อยนะ แต่ไม่คิดออกนะ
ไม่รู้ทำไมมันถึงต้องทำอย่างเงี้ยทุกคน คือน้อง
กลิ่นไม่ค่อยเหมาะกับสีขาวเท่าไหร่นะ
อะไรอ่ะ ฉีกซอง
ขอดมกลิ่นนั้น
สองซองนวดรวมกันเป็นก้อนเดียว
โอ้โห
ฮะ
กินเหมือนสีขาวเลยเนี่ย
มันก็กินเหมือนกันไง เดี๋ยวเราก็บีบออกมาก่อน
โอ้โหกินเหมือนกันทั้งคู่
ช่วยฉันหน่อยดิ เอาออกไม่ออก
นี่ทุกคนได้แล้วนะฮะ
อ่ะลองลองมาวัดดีได้ไหม
อืม
เจไม่น่าฉีกแบบ
มันใหญ่กว่านะ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันมัน
ทุกคนเราทำให้มันเล็กลงนะ
มัน มัน
เออเดี๋ยวลองปั้นเป็นวงกลมก่อนนะทุกคน เฮ้ยได้ไหม
อืม มันใหญ่กว่ามันใหญ่เหมือนเดิมอ่ะ
พอได้ไหม เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวก่อน
มันต้องตัดตรงนี้ออกกับตรงนี้ออกเพื่อน
ทุกคนมันสำเร็จแล้วนี่เล็กเท่ากันเลยเดี๋ยว หยิบออกมาก่อน นี่ทุกคน โอเคแล้วไงต่ออ่ะ อ่า
ลองชิมสีขาวไปอันหนึ่ง
แบ่งสีขาวที่เหลือออกเป็นสี่ก้อน
ดูเลย
ก้อนละเท่าๆกันนะ
เออ ลำบากทำตามวิธีของเราดีกว่ามันต้องทำตามวิธีของเขาหรออ้อยติดลิ้น
<laughs> เพราะว่ามันดูซับซ้อนมากเลยเนี่ยดูสิ เนาะ
ก็จะบอกว่าฉันกินไอ้สีขาวแล้วมันติดบนเหงือกฉันอะ
นี่นะคะแล้วก็ เจมเจมบี้ให้มันติดในแม่พิมพ์เลย ก่อนที่จะทำต้องล้างมือแหละ
โอ้ยมียาจังวะ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ไม่พอดีอ่ะ ขออีกก้อนหนึ่งดิ ใส่นั้นแหละดึงออกมาเออเออนั่นแหละ อืม
อ่ะ
มา มา
ทำไมมันเหมือนปลาสไลด์เลยทุกคน เป็นไงมั่ง
มันมันเลย
ได้ไหม
มันเลย
เออวันนี้น่าจะไม่เสร็จนะทุกคน
มันเลย
<laughs>
เดี๋ยวอย่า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 เดี๋ยวดึงออกตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่ได้ดึงออกทำให้มันเท่ากันไง
ขออีกก้อนหนึ่งขออีกก้อนหนึ่งก้อนเล็กๆไม่ได้จะกินจะเอามาใส่
เจมส์อยากกินเยอะนะ <laughs>
เฮ้ยไปกินเยอะขนาดนั้น
ปิดพัดลมแป๊บ
ตรงนั้นแบบเอาไอ้นี่มาติดมือตัวอิดอ้อย
<laughs> นี่ทุกคนเราก็บีบี้ไปเรื่อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ บีบีบี
ๆมันจะสำเร็จไหมอ่ะ
เอาอะไรนี่ก็ไปติดก้อนนู่นนี่นั่น
<laughs> มันจะสำเร็จไหมฮะอาตี
จะวางตรงนี้นะ
อาตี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 
ฉันจะวางไว้บนโต๊ะนะ
<laughs> เฮ้ยไม่ได้สกปรกทุกคนยา
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้ แล้วจะวางไว้ตรงไหนอ่ะ
<laughs> นี่นี่นี่
เอาตกผิดเอา
ไม่
สัตว์
ทุก ทุกคนมันตกพื้นไปแล้วว่า เราต้องทิ้งมัน ฟิว
มันมือแค่น่ะ อาจารย์กินให้มา
มันจะดีเหรอ
ฉันชอบ
โอ้มันไม่พอแล้วอ่ะแกทำมันตกอ่ะไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยว เฮ้ยอันนี้แซลมอนอันนี้แซลมอน
รอไว้ก่อนไง นี่นะทุกคนเราก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำให้มันเป็นก้อนๆหลายอันเดี๋ยวเราไปเอาจานก่อน เดี๋ยวเรามาเอาจานกันทุกคน
มันแต่จานอันเนี้ย
หยิบเลย แล้วเราก็ โอเคโอเคจะได้แยกสีได้ด้วย
น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก
มามามา
อันนี้โคตรเล็กเลย
ไปกันไปกัน
ไปเอากัน
ตุ๊ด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 
ดูที่ว่ารูมันพอดีกันไหม
ทุกคนต้องปิดประตูให้สนิทนะ
เนี่ยอยู่นี่ เราจะทำให้มันมีหลายอันนะทุกคน
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำให้มันมีหลายอันนะ
ที่ว่าจะมีหลายอันยังไง
โอเคปิดกล้อง ทุกคนเราได้สองอันนะ
อร่อย หวานมาก
<laughs> มันไม่พอน้องเจก็เลยกินเข้าไปเลย <laughs> นี่นะสองอันต่อไป
ฉันว่าฉันเป็นยักษ์มากกว่านะฉันกินตัวจิ๋วไปฉันว่ามันเหมือนมนุษย์นะเพื่อน
ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำไข่หวานกันอันที่สองนะทุกคน
ฉันรู้นะว่านี่มันเป็นข้าว
มันคือไข่หวานนะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาสีเหลืองนี้
มันคือไข่หวานแล้วทำไมด้านหนึ่ง
ลองชิมสีเหลืองดิเจม เอาเอาแค่นิดเดียวนะอย่าเยอะอย่าเยอะ
ขอ เนี่ยคันนะ
อ่ะ เป็นไง เป็นไงมะ
เหมือนไข่เลย
<laughs> แต่มันก็ไม่ได้ผสมไข่จริงๆนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกัน
จะว่าไปมันดูเหมือนดินน้ำมันเลยนะแก น้องๆเราจะทำให้มันมีหลายอันแต่ไม่รู้จะทำได้แค่กี่อันนะฮะ นี่เริ่มจากอันนี้ก่อน
หนึ่ง
นี่ทุกคนแล้วก็จะทำเอาสองอันนี้สีมาผสมกันกลายเป็นสีส้มนะฮะนี่
มันก็จะมีสองอันนะ
ทำไมทำไมในคลิปสีแดงมันสุดจังวะ เนี่ยน้องๆดูสีแดงมันสุดไหม
ผสมกันเลยหนึ่ง
มันได้แล้วนะท่านชมมาที่มาทำให้ทุกอย่างมันละลายเพื่อน
นี่นี่
ห้ามกัดนะ
โชว์ให้ดูหน่อย
นี่น้องๆนี่เห็นอ่ะเอาไปวางกล้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วางไว้ตรงสูงนี้นะฮะ
นี่ เราก็จะเหลือสีแดงเอาไว้
นี่นะ
ทำเป็น
น้องๆดูดิเห็นน้องหมีไหมเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นน้องหมีเอาไม่ต้องสงสัยนะเสียงอะไรเดี๋ยวดีครับ
เนื้อปลา นี่ เนี่ย
เดี๋ยวดี
นี่ เอ่อ เดี๋ยวเราเอาไปปั้นกับอันไหนดีอ่ะ
ลืมมาส้ม
เนี่ย เราจะเอาไปปั้นกับอันไหนดี ทุกคน อันไหนดีอะเจม
ฉันไม่รู้นะประเด็นเพราะมันมีแค่สี่อันื
อ ม เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองอันนี้เลยละกัน
ต่อไปได้เวลาได้สีส้มแล้วนะฮะแต่มันปั้นยากมากด้วยนะฮะนี่
เราก็เลยไปลูบเนยมานะฮะมันก็เลยมันๆ
แต่ แต่พี่จะแต่พี่เจมจะบอกว่าอันนี้มันดูแน่นกว่านะน้องๆเนี่ยมันดูใหญ่กว่ามันดูแน่นกว่าเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ต่อไปนะฮะ
นี่มันดูแน่น
น้องเจมรอคอยสีแดงมากเลย
ฉันอยากจะได้กินปลาแซลมอนมานานแล้ว
มันเหมือน ปลาโลมา
ปลาซาบิ
นี่เดี๋ยวเราก็จะปั้นสีแดงนะฮะ
นี่ฉีกมาแหละโอ้โห
ปั้นเล
น้องๆดูดิด้านในมันเหมือนดินน้ำมันสีแดงไหม
ย
เนี่ย โอ้ยอย่าอย่าอย่ากินตากล้อง
ปั้นเลยหนึ่ง
ใช่ สามสองหนึ่งเดี๋ยว
<laughs> เร็ว
ทุกคนก็น่าจะเห็นอะไรที่ผิดพลาดไปจากนะฮะ น้องเห็นอะไรผิดพลาดไหม
อืมทุกคนเห็นอะไรไหมอ่ะทุกคนทุกคนเห็นไหม
เห็นไหม เห็นอะไรไหม
<laughs> อ่าเดี๋ยวเจมค่อยเฉลยหลังคลิปนะทุกคน
ใช่
ก็อันนี้เราก็มีปลาแล้วเราก็มีสีดำ
สีดำยังไม่ได้ปั้นนะฮะทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะนั่นน่ะ
อ่ะ นี่นี่มันติดตะไคร้ทุกคนน่ากลัวมาก
เอามันไปทิ้ง มันเป็นตะไคร้
แต่เจมแอบกินไปแล้ว
ฉันยังไม่ได้กินเลยซ้ำ
บ๊ายบาย
ตอนใหม่เดี๋ยวเพื่อน ต่อไปจะเป็นคลิปเอ็มติต่อไปแล้วคือ
เดี๋ยวเราก็จะเอาเนี้ยไปเป็นสาหร่ายปุ๊บ ทุกคนนี่คือเราเอามาประดิษฐ์เป็นสาหร่ายดูดีไหมสุดยอด
น้องเดี๋ยวเวลากิน
เดี๋ยวเราจะมาผสมกัน
เดี๋ยวเวลากินตั้งนานแล้วเพื่อน
โอเคทุกคนก่อนแรกเราก็ต้องเอาข้าวมานะปึ๊บ
อืมอืมอืม
เอ่อเอาอะไรดีอะเจม
อืมอืมอืม
อันนี้นะ
อืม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  เฮ้ยอย่าอย่าอย่าแต่ว่าคุณเอานี้ทำมาก่อนนะเพื่อนนี่ทุกคนเราได้แล้ววิยาที่แปลกที่สุดคืออันนี้น้องๆพี่อยากลองกินนี่ดูเนี่ยปับปับพี่แคนดี้
นี่เรามีผงอันนี้ด้วยนะ โรยใส่ไหนอันนี้เหรอ
เดี๋ยวนี่กันอันนี้ฮะ โอ้ น่ากิน
นี่นี่ฉันโรยให้ ฉันโรยให้ไหม
อ่ะดูให้อ่ะเลยไว้ละเจ้าของคลิปของฉัน อ้าวไม่โดนสักหยด พอแล้วพอแล้วเยอะเกินเยอะเกินโอ้โห
อย่า
โอ้โหไม่
นี่มันต้องโรยน่ากินแบบนี้
เพื่อนชอบ
เรามีตะเกียบด้วย
เพื่อน
เราไปขโมยจากแม่มา
ยี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเราไม่ได้ขโมย
เดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวฉันหยิบให้อย่าอย่าหยิบเดี๋ยวมันไม่สวย
อืม มาเป็นแคนดี้มัน
คนจีนอะไรกินของญี่ปุ่นเนี่ย <laughs> แปลก
คนไทยกินของญี่ปุ่น
ชิมเลย อ้ำ
อืม
อือ อร่อยไหม
รสชาติแปลกมากไม่รู้จะบอกว่ายังไงดี
<laughs> หวานปะ
หวานโคตร
<laughs> สองหนึ่งน้องเจมอยากกินอันไหนครับ
อยากกินอันนี้ครับสีส้มเหมาะกับชีวิตฉัน
คนจีนกินอาหารญี่ปุ่น มิกกันดีมาก
คนไทยกินอาหารญี่ปุ่น
ง่อม ได้ไหมได้ไหม
อืม
<laughs> ทำไมหมุนตุ้นเลย
ซ่า
อร่อยไหม
รสชาติ รสชาติหวานแล้วก็ซาซาฮะ
เราขอชิมสีเหลืองนะ
อืม
ทุกคนเราจะชิมสีเหลืองกัน
เดี๋ยวเราเป็นคนที่ตก
นี่
รสชาติ
หืม แปลกอ่ะ เหมือนหมากฝรั่งเลยเคี้ยวเต็มปากอ่ะ
พอเรากินเสร็จแล้วรู้สึก
แล้วอันนี้คืออะไรเหรอ
อันไหน
เนี่ย โอ้
อันไหนอ่ะชี้ไม่ดิ
เนี่ยสามอันนะ
สามอันไหนวะ มันแค่สองอัน
เนี่ย เนี่ยสามอันนะ
อ๋อ
อืม อุ้ยสีเหลืองมีกันไม่ค่อยอร่อยเลยนะ
อันนี้เป็นสาหร่าย นี่สาหร่าย
ใช่ เราลองใส่ซอสไหม
เยอะยาไม่อร่อยนะยา
อยากกินสีนี้จัง แบ่งครึ่งกัน
ชีส
แบ่งยังไงอะ
นี่
อ่ะ อันนี้ของเรา อันไหนอะ
เอาประมาณหนึ่ง
อ่ะฮะ
เชื่อมสองเลยมีอันเดียว
อืม เป็นไง อร่อยไหม
เหมือนโค้งเหมือนเดิม
อืม
แต่มันอร่อยกว่าเดิมเพราะไอ้สองอันนะที่ฉันกินไป
อ่ะ
อร่อยกว่าเดิมเพราะสองอันนี้ที่ฉันกินไป
อ่ะ ลาคลิปต้องทำไงครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์กดซับสกไรอะไรพวกนี้พวกนี้
พูดดังๆหน่อย
พูดเองดีกว่าแก
<laughs> อ่ะ ขยับปาก อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กับช่องเจมจิน้อยน่ารักไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย love love นะครับ